เบื่อไหมเวลาสุ่มเพชรก็ไม่มีสุ่มนะครับไม่รู้จะหาเพชรจากไหนนะครับส่วนสุ่ม skin สวยๆนะครับก็อยากจะสุ่มแต่ลูกบาศก์ก็ไม่มีนะครับก็ใครที่เจอปัญหาเดียวกับผมนะครับที่อยากจะเติมเพชรหรือลูกบาศก์แต่ราคาก็แสนแพงซะเหลือเกินนะครับผมขอแนะนำนะครับร้าน PP Shop นะครับสำหรับใครที่มองหา ร้านเติมเกมราคาถูกนะครับเป็นเว็บเติมเกมราคาถูกต้อง PP Shop นะครับเนาะถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ด้านล่างก็อย่าลืมไปติดต่อสอบถามกันได้นะครับก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายอย่าลืมไปอุดหนุนนะครับจุ๊บๆโอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Cookie Run Ovenbreak นะครับอยู่กันในช่อง 1 GTC นะครับวันนี้ผมก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่ผมมาทำ คุกกี้ชาเลนจ์วาซาบิช้านะครับผมต้องขอโทษจริงๆนะครับผมก็คุกกี้นะครับคุกกี้รสวาซาบินะครับเนาะก็จะเป็น challenge นะครับตัวนี้นะครับผมก็จะใช้คุกกี้เป็นเลเวล8นะครับผมเนาะ ส่วนสัตว์เลี้ยงเนี่ยใครที่มีประมาณเวล6ขึ้นไปก็โอเคนะแต่คือสัตว์เลี้ยงผมมีเวล9ผมก็เลยใช้เวล9นะครับส่วนสมบัติเนี่ยผมจะใช้เป็นสมบัติทำแต้ม3ชิ้นอะไรก็ได้นะครับลองดูนะครับสมบัติทำแต้มเนาะส่วน candy เนี่ยถ้าคนที่เล่นเก่งๆนะครับเวล4ก็ผ่านแล้วแต่ผมเล่นไม่ค่อยเก่งผมก็เลยอัพ candy ไป5ไปเลยนะครับเนาะเพราะว่า candy เนี่ย ความสามารถของ candy เวลาเรายิงพวกเขาเรียกว่ามันเป็นอะไรเป็นไวรัสปะมันเป็นอะไรสีเขียวๆอะครับนั่นแหละคล้ายๆแบบ เซรุ่มอะไรนะฉีดออกมานะครับมันจะเป็นสีเขียวๆนะครับแต่พอเราอัพ candy แล้วมันจะมีสีชมพูชมพูนะครับซึ่งมันจะทำให้แต้มเราเพิ่มมากขึ้นนะครับถ้าเราอัพ candy ขึ้นมานะครับผมเนาะโอเคเดี๋ยวเราเล่นไปคุยไปเลยนะครับผม ไปนะครับผม ก็ ไม่ยากนะครับ challenge นี้ค่อนข้างชิวๆนะครับแต่ของต้องมีนิดหนึ่งนะครับเนาะของต้องเยอะนิดหนึ่งนะฮะ โอเคผมขอเปลี่ยนแล้วกันนะครับเพราะว่า คือมันไอ้นี่นะครับมันเก็บเยลลี่ได้ไม่ค่อยหมดนะครับขอเปลี่ยนเป็น รองเท้าหมีตัวตลกแล้วกันนะครับหรือใครได้ไม่มีก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะหมีรองเท้าตัวตลก7นะครับ ไม่ใช่หมีดิรองเท้าตัวตลกอะครับถ้าใครไม่มีก็ใช้เป็นสมบัติทำแต้มมันอื่นก็ได้นะครับผมเอามาดูดเยลลี่เฉยๆนะครับ อ่ะโอเคครับผม มาครับผมนะต้องพยายามกระโดดก่อน <laughs> โอเคนะครับก็สำหรับตัว วาซาบินะครับสำหรับตัววาซาบินะครับเป็นตัวละครที่ถามว่าน่าปั้นไหมเหรอในความคิดเห็นผมคิดว่า ในความคิดเห็นผมมาคิดว่าหน้าปั้นนะครับ หน้าปั้นมาเป็นผัดแค่ผัด2นะ หน้าปั้นมาแค่ทำแค่ผัด2เพราะว่าผัดแรกไม่มีตัวละครที่ทำแต้มดีเลยนะครับ ก็คือแต้มมันน้อยนะครับ คือตอนเนี้ยนะครับเซตที่มันกำลังมาแรงมันจะเป็นไอออนผัดป้าวาซาบิเนาะ ผัดกับคุกกี้รสวาซาบินะครับ เป็นวาซาบิผัด2นะครับ ส่วนไอออนเป็นผัดแรกนะครับ ก็ถ้าใครนะอันนี้ผมพูดไว้ก่อนนะครับ ถ้าใครที่ไม่มีไอออนนะครับ ที่ทำไอออนไว้ไม่เต็มหรืออะไรพวกเนี้ยนะครับ ก็ไม่ต้องปั้นป้าวาซาบิมานะครับ เพราะว่าเซตป้าวาซาบิเนี่ยมันใช้ได้แค่พวกบางเซตหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ป้าวาซาบิเนี่ยผัด2กำลังมาแรงนะ กำลังมาแรงนะครับ เป็นผัด2นะ หน้าปั้นนะครับหน้าสำหรับผมคิดว่าหน้าปั้นมาเป็นผัด2นะครับเนาะเพราะว่าในเอ็มแลนด์เนี่ยผัด2ป้าวาซาบิเนี่ยมีคนใช้ทำแต้มค่อนข้างเยอะนะครับเนาะหรือว่าใครจะยังไม่ปั้นมาก็ได้นะแต่ถามว่าถ้าปั้นเอามาเป็นผัดแรกเนี่ยก็ไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับจะปั้นก็ปั้นแค่ตัวสัตว์เลี้ยงก็ไม่ต้องปั้นนะครับป้าวาซาบินะครับ นะครับผมก็ สำหรับผมนะก็ผมคิดว่าผมยังไม่เอากันแล้วกันเพราะว่าผมรอตัวอะโลเวล่าก่อนนะครับเพื่ออะโลเวล่ามันโหดนะครับอาจจะมาเป็นผัด2โหดๆเลยก็ได้นะครับอะโลเวล่าหรือไม่ก็อาจจะเป็นผัดแรกโหดๆไปอะไรเดี๋ยวก็ว่ากันอีกทีนะครับเนาะขอยังไม่ปั้นละกันนะครับผม นะครับผมไป จำได้แล้วนะครับปกติจะลืมชื่ออะโลเวล่า <laughs> คลิปที่แล้วก็ลืมชื่ออะโลเวล่าได้ไงก็ไม่รู้ <laughs> โอเคนะครับผมมา มันจะมีช่วงหนึ่งนะที่มันจะเก็บค่อนข้างยากนะครับมันจะเป็นช่วงที่แบบมีเลือดไหลมาแล้วผมแบบชอบเผลอโดดอ่ะผมไม่รู้ว่าใครเป็นเหมือนผมไหมนะมันจะมีช่วงหนึ่งที่แบบเลือดขวดเล็กมันมาประมาณ 5-6 ขวดหรือเปล่า 4-5 ขวดนี่แหละครับแล้วคือแบบผมเผลอกระโดดเลยไป 2-3 ขวดอ่ะมันจะเป็นแบบเนี้ยแหละครับแบบข้างบนเลยเนี่ยที่ผมเจอแบบเนี้ยผมชอบกระโดดเลยนะครับผมก็ ล่อนเลย <laughs> นะครับผมเนาะเดี๋ยวมาดูกันเนี่ยยังไม่ใช่นี้หรอโอเค น่าจะเป็นอันต่อไปนะคือผมต้องย้ำกับตัวเองเลยว่าห้ามกระโดดไม่งั้นเราจะเก็บเลือดไม่ได้นะครับเนาะ เนี่ยตรงเนี้ยครับผมเนี่ยผมจะชอบลืม <laughs> ชอบกระโดดแล้วแบบ เก็บเลือดได้ไม่ครบนะครับ อ่ะโอเคนะครับตรงนี้ก็ชิวๆแล้วนะครับพอเราเก็บขวดเลือดได้ครบแล้วก็ทำแต้มผ่านเฉลิวเฉลิวอยู่แล้วครับผม ก็สาเหตุที่หลายคนอาจจะเก็บเลือดไม่ครบนะเก็บคะแนนไม่ผ่านไดมอนด์ก็เพราะว่าจะเก็บขวดเลือดช่วงนั้นไม่ทันนะครับเนาะเพราะฉะนั้นพยายามเก็บขวดเลือดตรงนั้นให้ครบนะครับเนาะ โอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าได้เท่าไหร่นะชนนะครับเนาะไม่เป็นไร <laughs> เลือดเหลือๆนะครับก็ผ่านไดมอนด์แล้วนะครับเนาะประมาณนี้นะครับผมก็ ผมคิดว่านะสัตว์เลี้ยงสักประมาณเวล6นะครับเนาะสมบัติก็ประมาณนี้นะครับ candy อาจจะเวล4ก็ผ่านได้แล้วนะครับก็ลองดูนะใครที่มีฝีมือในการเล่นนะครับผมเนาะโอเคนะครับสำหรับคุกกี้ป้าวาซาบิก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเนาะไม่ใช่ป้าวาซาบิคุกกี้วาซาบินะแต่เหมือนป้าไง <laughs> อ่ะโอเคนะครับถามว่าน่าปั้นไหมนะครับนี่นะเดี๋ยวผมพามาดูในสนามแข่งนะครับเนาะสำหรับคนที่ยังไม่ขึ้น M Land นะก็ใครที่จะขึ้น M Land ถามว่าน่าปั้นไหมสำหรับป้าวาซาบินะครับก็ป้าวาซาบิเนี่ยมันน่าปั้นตรงที่แบบมันมาคู่กับไอออนนะครับมันทำแต้มดีนะเนี่ยคู่กับไอออนอันนี้คู่กับดาร์คช็อกโก้580กว่าล้านโอ้โหแต้มอย่างเฟ้อ <laughs> นะครับผมแต้มเฟ้อมากนะครับเนี่ยมันคู่กับไอออนเนี่ยได้ต้อง 3M Land เลยนะครับผมเนาะแต่สำหรับผมขอรออโลเวล่าก่อนละกันนะครับเดี๋ยวค่อยปั้นนะโอเคนะครับสำหรับ Cookie Run Challenge ป้าวาซาบิอ่ะไม่ใช่ป้าวาซาบิดิ <laughs> Cookie Run Challenge ด็อกเตอร์วาซาบิก็มีเท่านี้นะครับผมก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับผม